ฮัลโหล โอเค สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมเป๊ปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ มาแล้วครับ ตัวใหม่โคอี้นะฮะ ใหม่แกะกล่องเลยครับ อีเวนต์ผมเพิ่งตกใจนะเพิ่งอัพ โอเคครับ เรามาดูความสามารถกันก่อนนะครับ นี่ฮะ เฮ้ย นี่มันเถื่อนมากเลยนะครับ คุมเต่า 85 skill คือ ป้องกันการซื้อต่อ 36% นะครับ จี้ติดตัวเนี่ยเป็นดาบนะครับ คือเมื่อคุณสร้างครบ 3 หลังเนี่ยโอกาส 33% ไปยังจุดสตาร์ท และเพิ่มทุกครั้ง ที่ไม่แสดงผลเนี่ยเพิ่มครั้งละ 2% นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย หลายคนถามว่าหายังไง หาอย่างนี้ครับ นี่ฮะ 8,000 ครับ 8,000 คริสตัลนะฮะ ซึ่งคริสตัลผมมีอยู่ เท่านี้จริงๆ เพชร เป็นอีเวนต์แจ็คพอตนะฮะ แจ็คพอตสุ่มทีละ5เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูมีแค่20กว่าเพชรจริงๆ20เนี่ย20คริสตัลมาแล้วครับ โอ้20คริสตัลเพียบเลย มีเท่านี้จริงจังเนี่ยฮะ ก็ สำหรับถามผมว่ามันดีไหมมันดีนะครับเพราะว่า skill ของ คาทีน่าในชุดว่ายน้ำแม่งไม่ค่อยออกเลยนะฮะ 27% อันนี้ป้องกันการซื้อต่อ 36% เนี่ย เป็น skill ใหม่นะครับ ซึ่งผมว่ามันน่าโอเคดี สำหรับใครที่มีเรียกว่ายังไงดีอะคริสตัลเหลือแล้วกันนะครับ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ ส่วนผมก็อาจจะต้องขอลาครับ เนื่องจากเพชรก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะฮะ หมดไปกับอีเวนต์หาไอ้จี้นั้น ไอ้วังเวียนหมุนวนเลยเนี่ย หมดไปเยอะครับ หมดไป 700-800 ครับ เป็นเกือบพันเพชรแล้วด้วยฮะ อันนี้ผมลองเปิดดูนะฮะ คริสตัลหาคริสตัลในนี้ดูไม่มีนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการที่เข้ามาชมนะฮะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะ ผมขอโทษจริงๆครับที่ไม่สามารถหาให้ทุกท่านได้เลย เนื่องจากผมไม่มีจริงเพชรผมมีอยู่4เพชรเนี่ย หมดกับผมอยากได้จี้นั้นมากครับ ผมเลยลงทุนหาไปเยอะ อันนี้จี้นี้ถือว่าเถื่อนนะฮะ อีเวนต์เนี่ยยังไม่ประกาศนะครับผมอัดวันนี้เนี่ยเวลา 3:41 น.นะครับ อีเวนต์ยังไม่เข้ามานะฮะ อ้าวมาแล้วนี่ครับมาแล้วครับ นี่นะฮะอีเวนต์มาแล้วครับ มี buff นะครับ ก็คือเมื่ออัพเวลเต็มเนี่ย 30% เวล 30 เนี่ย จะได้รับโบนัสคุ้มลูกเต๋า โบนัสทอง โบนัสคะแนนอันดับ และส่วนลดค่าพันทาง ส่วนลดการซื้อต่อ บวก5 point นะครับ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์กเนี่ย โอกาส 25% ที่จะถูกขังและจ่ายค่าผ่านทางอีกครั้ง เมื่อถูกปล่อยนะครับ นี่ฮะ ก็คือ skill มิราจดีๆแหละครับ ส่วนอันนี้คือไอพันเพชรเนี่ยอันนี้คือแลกประกายพฤกษ์นะฮะ ถามว่าคุณอยากได้ไหมผมก็อยากได้นะ เดี๋ยวไว้คิดดูแล้วกันครับ ผมมีแค่คิดตันแค่นี้จริงๆ ผมอาจจะเล่นห้องลีกนะครับ เพื่อหาคิดตัน เดี๋ยวจะว่ากันอีกทีเนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชม เดี๋ยวผมจะรีบอัพลงให้เร็วที่สุดนะครับ สวัสดีครับ